กิจกรรมเด่นประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานพิธีมอบรางวัลคุณากร รางวัลครูยิ่งคุณ และรางวัลขวัญศิลป์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติครูผู้สร้างและเปลี่ยนชีวิตลูกศิษย์และมีคุณูปการต่อวงการศึกษา ในส่วนของจังหวัดลำพูน มีผู้เข้ารับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่สี่ ได้แก่ว่าที่ร้อยตรีอภิรมย์จามพฤกษ์ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนส่วนบุญโญปถัมภ์ลำพูน วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าสนับสนุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์จังหวัดลำพูน น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต และสมทบทุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยนายมุนกียี กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทอาทิตยาลำพูน นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำพูน ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลำพูน และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ร่วมต้อนรับนักท่องเที่ยว นักกีฬากอล์ฟจากประเทศเกาหลีใต้ จำนวน แปดสิบหก คน บินตรงมาเพื่อท่องเที่ยวและพักผ่อน เล่นกีฬากอล์ฟในจังหวัดลำพูน ที่สนามกอล์ฟอาทิตยาเชียงใหม่ อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน ซึ่งเป็นกระบวนการคัดกรองตามมาตรการ เพื่อสร้างความมั่นใจและความปลอดภัยให้กับชาวเชียงใหม่ ลำพูน วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในพิธีรับพระราชทานหนังสือ เรื่องเล่าชาวคณานุรักษ์ จำนวน หนึ่งพัน เล่ม ที่บริเวณห้องโถงศาลากลางจังหวัดลำพูน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เพื่อส่งมอบให้โรงเรียนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากช้าง วันที่ สิบ และ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะกรรมการติดตามผลการดำเนินงานจังหวัด To Be Number One ระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นำโดยนายธงชัยบุตรนุชิต ประธานกรรมการ ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงาน โครงการ To Be Number One ในอำเภอลี้และอำเภอแม่ทา เพื่อประเมินผลตามโครงการระดับประเทศต่อไป โดยมีนายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ประธานในฐานะคณะกรรมการขับเคลื่อนงานโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To Be Number One จังหวัดลำพูนให้การต้อนรับ ช่วงค่ำวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานเปิดงานเทศกาลโคมแสนดวงที่เมืองลำพูน ประจำปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บริเวณวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร และลานอนุสาวรีย์พระนางจามเทวี มีหัวหน้าส่วนราชการ ประชาชนและนักท่องเที่ยวให้ความสนใจร่วมในพิธีเปิดงานเป็นจำนวนมาก หลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเดินทางไปเป็นประธานเปิดงานประเพณีลอยขโมดของตำบลต้นธงครั้งที่เจ็ดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่วัดลมณียาราม กู่ละมัก หมู่ที่สี่ ตำบลต้นธง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่วัดพระพุทธบาทตากผ้าพระอารามหลวง อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นายณัฐพลทีปสุวรรณ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ อัญเชิญผ้าไตรผ้าพระกฐินพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนำมาถวาย สำหรับจังหวัดลำพูน การถวายทานผ้าพระกฐินครั้งนี้ มีนายวรยุทธ์นวรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยนายอำเภอป่าซาง นำหัวหน้าส่วนราชการ และพสกนิกรชาวจังหวัดลำพูนร่วมพิธี วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ศาลากลางจังหวัดลำพูน นายอรุพงษ์วาวงมูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ได้ประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนจังหวัดลำพูน ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน และวางมาตรการเตรียมความพร้อม ในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ในช่วงฤดูกาลท่องเที่ยวและเทศกาลต่างๆ วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่โรงเรียนแม่เมย หมู่ที่ หก ตำบลทาขุมเงิน อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน นายวรยุทธ์นวรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานเปิดหน่วยแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พอสว ครั้งที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีหัวหน้าส่วนราชการ และประชาชนในพื้นที่ตำบลทาขุนเงิน ร่วมพิธี ค่ำวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ลานอนุสาวรีย์พระนางจามเทวี อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน นายวรยุทธ์นวรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานพิธีทำบุญอุทิศถวายโคม แด่พระนางจามเทวี ประถมกษัตรีแห่งนครหริภุญชัย จัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ต่อองค์พระธาตุเจ้าหริภุญชัย และถวายเพื่อเคารพสักการะพระนางจามเทวี ประถมกษัตรีแห่งเมืองลำพูนหลังจากนั้นที่ลานวัดมหาวันและลานกิจกรรมเทศบาลเมืองลำพูน อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน นายวรยุทธ์นวรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานพิธีเปิดงานเทศกาลสายน้ำแห่งวัฒนธรรม ถวายโคม ตามประทีปส่องเมือง ในงานมีการจัดกิจกรรมทำซุ้มถวายโคม และจุดประทีปในคืนวันเพ็ญเดือน สิบสอง ตามประเพณีล้านนา เย็นวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่บริเวณลานหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ศาลากลางจังหวัดลำพูน นายวรยุทธ์นวรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานปล่อยแถวชุดปฏิบัติการจัดระเบียบสังคม เพื่อสร้างความมั่นใจ สร้างความสงบเรียบร้อย ในช่วงจัดงานประเพณีลอยกระทง ตามแนวทางปฏิบัติตามมาตรการความปลอดภัย ลอยกระทง สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ สิบ ข้อ ลอยกระทงวิถีใหม่ห่างไกลโควิด สิบเก้า ต่อมาค่ำวันเดียวกัน นายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานพิธีเปิดงาน ประเพณีลอยกระทงจังหวัดลำพูนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่บริเวณศูนย์บริการนักท่องเที่ยวจังหวัดลำพูน เชิงสะพานท่าขาม เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีลอยกระทง มีหัวหน้าส่วนราชการ ประชาชน นักท่องเที่ยวเข้าร่วมพิธี วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สำนักงานเทศบาลตำบลบ้านแป้น อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน นายอนุพงษ์วาวงมูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานเปิดงานประเพณียี่เป็ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ สืบสานประเพณียี่เป็งให้คงอยู่สืบไป ตลอดจนเพื่อปลูกฝังให้เด็ก เยาวชน และประชาชน ได้เห็นถึงความสำคัญของประเพณียี่เป็ง วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่อาคารอเนกประสงค์ สำนักงานชลประทานที่หนึ่ง จังหวัดเชียงใหม่ นายอนุพงษ์วาวงมูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ร่วมประชุมชี้แจงแผนการบริหารจัดการน้ำในฤดูแล้ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของพื้นที่ลุ่มน้ำปิงตอนบนจังหวัดเชียงใหม่ลำพูน เพื่อประชาสัมพันธ์ และสร้างการรับรู้ให้กับทุกภาคส่วนได้รับทราบภาพรวมสถานการณ์น้ำ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาและถวายราชสดุดี เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่โรงเรียนจักรคำคณาทรจังหวัดลำพูน เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย โดยมีผู้บังคับบัญชาลูกเสือ เนตรนารี และลูกเสือเข้าร่วมพิธีจำนวนมาก